โอเคครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งครับสำหรับผมริวนะฮะ จากช่อง Kriusworld TV นะครับผม วันนี้นะฮะ ผมก็จะมาสอนเข้าเซิร์ฟ Mineworld แบบละเอียดเลยนะครับผม ที่เพิ่งเปิดเซิร์ฟไปเมื่อกี้นะครับ อย่างอื่นนะฮะ ก่อนแรกเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์เลยครับผม นะฮะ ตรงแถบข้างบนนี้นะให้เราพิมพ์ไปว่า kriusworld.com นะครับผม เข้าไปปุ๊บจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับผม ให้เลือกเซิร์ฟ ซึ่งเราก็เปิดบริการกัน 4 เกมเลยนะครับผม MineZ นะครับ Mineworld นะครับ DayZ แล้วก็ WarZ นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับที่ผมจะมาสอนนี้ก็คือ Minecraft นะครับ Mineworld นั่นเองนะครับผม ก็โอเคครับ กดเข้าไปเลยครับ ฮะ หลังจากที่เรากดเข้านี้มานะครับผม เราก็จะพบหน้าต่างนี้ฮะ อย่างแรกนะฮะที่เราต้องการทำก็คือ สมัคร ID นะครับผม นะฮะ กดตรงรูปตรงนี้เลยนะครับผม สีเหลืองๆเนี่ยฮะ ใส่ชื่อตัวละครนะฮะ ผมไปใส่ชื่อว่า test 01นะฮะ แล้วรหัสผ่านก็อะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะ ผมขอเป็น 1 2 3 4 5 6 แล้วกันนะฮะ อีเมลนะฮะ ก็แล้วแต่คนนะครับผม ผมเอา สำหรับผมนะฮะผม ไม่เอา อันนี้ใช้ไปแล้วนี่หว่า ก็ใส่อีเมลไปนะครับผม ก็สมัครสมาชิกก็กรอกข้อมูลของคุณไปนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม จากนั้นมันก็ขึ้นว่าคุณได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผม เข้าเล่นเกมได้ทันทีนะฮะ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับผม พอมันขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ปิดไปเลยครับผม แล้วก็กดนี่ฮะ เกมสตาร์ทนะครับผม กดเข้าไปปุ๊บ มันจะโหลดสักพักหนึ่งนะครับผม ให้ใส่ตัวละครไป ของเราก็เมื่อกี้ก็ test 01ใช่ปะ ก็ใส่ตัวละครไปฮะ สำหรับใครที่อยากเปลี่ยน skin นะครับผม นี่ฮะ กดคลิกที่เปลี่ยน skin นะฮะ แล้วใส่ ของคุณไปนะครับผม นะฮะ ใส่ของคุณไปเนี่ย แล้วคุณก็กดโอเคนะฮะ จากนั้นก็เลือกไฟล์นะครับผม ต้องเป็นสกุล .png เท่านั้นนะ ถึงจะเปลี่ยน skin ได้นะครับผม นะฮะ นี่คือ skin ของผมนะฮะ ที่เพื่อนทำมาให้นะฮะ นี่ฮะ พอกดปุ๊บ มันเขียนว่าทำการอัปโหลด skin เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็กดตกลงไป แล้วออกไปเลยครับ กด game start ใหม่อีกรอบนึงนะฮะ ชื่อตัวละครนะฮะ คุณก็ใส่ test 01ที่ผมทำเมื่อกี้นะฮะ แล้วแต่คุณนะ คุณจะเอาชื่อตัวละครคุณอะไรก็ได้นะฮะ มาได้หมดนะครับ แล้วทีนี้ครับ พอเสร็จแล้วมันจะดาวน์โหลด อันนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับผม เห็นไหมครับ คุณ ต้องรอดาวน์โหลดนะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันเขียน test 01คือชื่อของคุณ แล้วตรงนี้ก็คือคุณต้องรอนะฮะ จากนั้นนะผมมันจะขึ้นอย่างนี้มานะผม ให้คุณกด run นะฮะ มันจะดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะผม <coughs> ขออภัยนะฮะ ไม่สบายนิดหน่อย เสร็จแล้วมันจะขึ้นนี้มานะฮะ ดาวน์โหลดอันนี้นะฮะ ปึ๊บ น่า ขึ้นมาแล้วครับผม เอาง่ายคือ Mineworld นะ เข้าเกมผ่านหน้าเว็บนะครับผม ก็เปิดจอใหญ่เลยกัน รอนะฮะ ส่วนนี่คือหน้าแสกนะครับผมสามารถมีอะไรก็ติดต่อแอดมินได้นะครับผม อยากได้หัวน้ำเงินนะให้เปลี่ยนชื่อหน้าเป็น My World นะครับผม นะฮะ นี่ก็คือตารางโดเนทอะไรอย่างนี้นะครับผม นี่คืออัปเดตนะฮะประมาณนี้นะครับผม World Map Craft Map คำสั่งในเกมนะฮะกดตรงนี้เลยนะครับเติม True Money ตรงนี้เลยนะครับ ติดต่อทีมงานได้ตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะใส่ชื่อตัวเองไปเลือกเกมอะไรแล้วแต่เลือกแผนกอะไรเงี้ยฮะ ทำได้นะฮะติดต่อแอดมินตรงนี้ได้นะครับผม เข้าเกมไปแล้วปุ๊บมันเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะฮะให้เรากดเข้า Join My World ครับผม เนี่ยเสร็จแล้วฮะเราก็จะมานะครับ ล็อกอิน ฟึบ ผมไม่ต้องล็อกอินนะเพราะมันล็อกอินให้แล้วนะผมคือเข้าไปได้เลยนะผม ก็หลายคนก็สงสัยนะว่าทำไม skin ตัวเองไม่โหลดนะอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าคนอื่นจะเห็นของคนอื่นโหลดนะฮะแต่ของเราจะไม่โหลดนะฮะอันนี้พี่ทิวนะฮะแอดมินนะฮะ โอเคครับอันนี้คือรายชื่อแอดมินทั้งหมดนะฮะนี่คือพี่ทิวแอดใหญ่ของเรานั่นเองนะครับผม ส่วนนี้ก็พี่ไปฮะแอดสไลเดอร์ฮะแล้วก็พี่ออฟฟอลคอนนะแล้วก็แอดคอมนะฮะแอดมิกุนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม นี่คือรายชื่อแอดมินทุกคนนะฮะเจอก็อย่าลืมทักทายด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ก็คือเหมือนจะเป็น shop นะฮะที่สามารถซื้อได้นะครับผม ซื้อเป็นเช่านะ mini shop ฮะ100 N cash นะเอ้ย100 cash นะได้7วันนะฮะโอเคนะประมาณนั้นนะฮะคือระบบแบบการซื้อขายแบบเป็นการตั้งร้าน shop เนี่ยฮะนี่คือ private shop อะไรเงี้ยฮะ500ได้7วันอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เซิร์ฟนี้ก็ เป็นเซิร์ฟแนวแบบเอาชีวิตรอดนะฮะเป็นโลกหาของนะทับ Warp World นะเซิร์ฟเพิ่งเปิดเมื่อกี้นะผมก็อาจจะไม่มีอะไรมากอันนี้ก็คือร้านแมคโดนัลล์ครับ คือตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพัฒนาอยู่นะผมก็ยังไม่มีอะไรดีมาก shop ก็ประมาณทางนี้นะฮะ นี่ฮะ เข้าทางนี้นี่คือ shop นะนี่คือของทุกอย่างใช้ระบบโชว์ของได้ระบบ showcase นะฮะเป็น plugin นะฮะเย่ <laughs> คนก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะก็ เซิร์ฟนี้ก็ผมก็ขอฝากไว้ด้วยกันนะผมเป็นเซิร์ฟที่เอาชีวิตรอดนะครับผมแล้วมีทั้งเซิร์ฟแบบเอาชีวิตรอดแบบฆ่ากันด้วยนะฮะก็คือ MineZ นั่นเองนะผม <coughs> แต่ขอเน้นย้ำนะเซิร์ฟนี้นะควรจะเติม VP นะเพราะตายของตกนะครับผมเพราะว่ามันเอาแบบ Minecraft คลาสสิกจริงๆนะผมคือตายของตกนะเพราะว่าคลาสสิกมันก็ตายของตกนะฮะ โลกความหาของนี่คือสามารถตายได้ก็ผมแนะนำว่า <coughs> ให้คุณเนี่ย <coughs> ให้คุณไปอ่ะแล้วคุณก็รีบๆออกนะครับผม โอ้ยไม่สบายเจ็บคอเสียงเริ่มเปลี่ยนแล้ว อ่ะ VP นะผมตายของไม่ตกนะฮะ VP 7 วันราคา799นะครับผม15 วันก็ 1,249 30 วันก็ 2,459 นะครับผมนี่คือ VP นะ ก็ระบบเซิร์ฟนี้ถือว่าสร้างอะไรได้สวยมากนะมันจะมีเช่า home zone เช่าอะไรด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวรออัปเดตในอาจจะคลิปหน้าผมอาจจะมาพาทัวร์ใน Mineworld นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับในตัวเกมนี่ก็โอเคละก็ถือว่าใช้ได้นะฮะตัวเกม นี่ฮะ TrueMoney ก็50 ทูนะได้500ได้500 cash นะผม90 ทูได้900 cash นะฮะ150ได้1,500 cash นะ300ได้3,000นะฮะ500 ทูได้5,000นะ1,000ก็ได้10,000 cash นะครับผม ประมาณนี้นะมีอะไรก็ติดต่อได้นะครับหรือติดต่อผมได้นะฮะเนี่ยชื่อผมนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมติดต่อตรงนี้ได้นะครับ ก็ Fanpage นะฮะเรื่อง Fanpage นะก็เข้าไปเลยครับ Facebook นะครับผม แล้วก็ <coughs> ผมฝาก Fanpage นี้ด้วยครับผม Kriusworld Gaming Network นะครับผม หรือว่า ชื่อนี้เลยครับ mc.sco นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ล่าง description นะครับผม โอเคนะ Mineworld นี่คือลิงก์ของกลุ่มนะคือกลุ่มนี่นะกลุ่มของผู้เล่นใน Mineworld นะนี่ฮะคือกลุ่ม นี่ก็มีพี่ทิวนะเป็นแอดมินใหญ่นะครับผม โอเคนะครับก็ มีอะไรก็สามารถติดต่อได้นะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย